คงต้องก่อติดสถานการณ์ที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะยังคงก่อเหตุความไม่สงบอย่างต่อเนื่องล่าสุดที่จังหวัดนราธิวาสค่ะคนร้ายไปฝังระเบิดอยู่ใต้ทางลอด
อืม
ของถนนแต่เหตุการณ์นี้คนร้ายหวังจะสังหารเจ้าหน้าที่แต่กลับกลายเป็นว่าประชาชนได้รับบาดเจ็บลูกหลงโดนไป3รายพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดเหตุกันก่อนค่ะ
ครับ อืม
รถคันหลังโดน
เนี่ยค่ะเหตุเกิดช่วงประมาณบ่าย 3:20 ของเมื่อวานนี้ตำรวจรือเสาะที่นราธิวาสรับแจ้งเหตุมีคนร้ายลอบวางระเบิดที่บริเวณท่อลอดกลางถนนในหมู่บ้านกาโดะเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บเป็นชาวบ้าน3รายค่ะโดยที่เกิดเหตุยังพบหลุมระเบิดลึกประมาณ1เมตรกว้าง2เมตรแล้วก็มีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายได้ประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สหุงต้มหนักประมาณ50กิโลกรัมจุดชนวนด้วยแบตเตอรี่ที่ลากสายยาวไปอยู่ในป่ากระเด็นกระจัดกระจายและห่างจากหลุมระเบิดประมาณ30เมตรค่ะพบ รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ4ประตูสีน้ำตาลจอดอยู่ริมถนนสภาพได้รับความเสียหายที่บริเวณกระจังหน้าแล้วก็กระจกหน้าหลังคาโดยสารยุบ ผู้บาดเจ็บพลเมืองดีได้นำตัวส่งโรงพยาบาลรือเสาะไปก่อนหน้านี้แล้วทราบชื่อคือ1ค่ะนายปัทวีการอายุ43ปี2นายอาหวังอายุ67 3นางมาริเยอายุ73ซึ่งผู้บาดเจ็บทั้ง3รายเนี่ยบาดเจ็บด้วยอาการแน่นหน้าอกและหูอื้อ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าระหว่างที่คุณปัทวีการนะครับขับรถพาคุณพ่อแล้วก็บรรดาญาติๆ4คนเนี่ยกลับไปที่บ้านพักโดยขับรถกระบะตามหลังรถกระบะของเจ้าหน้าที่ชุดป้องกันแล้วก็ปราบปรามสภ.รือเสาะนะครับอยู่ๆคุณผู้ชมมีคนร้ายเนี่ยที่แฝงตัวอยู่ในป่ารกที่อยู่ข้างทางนะครับจุดชนวนระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับในขณะที่รถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รือเสาะขับผ่านไปเพียงแค่10 เมตรเท่านั้นนะครับส่งผลให้คุณปัทวีการที่ขับรถตามหลังมานะครับถูกสะเก็ดระเบิดรถได้รับความเสียหายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บภายในรถจำนวน3คนด้วยกันเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าคนร้ายเนี่ยดักสังหารเจ้าหน้าที่แต่มันพลาดเป้า ไปโดนพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับคุณผู้ชมยังคงต้องจับตากันอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะว่าในช่วงตลอด3สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจริงๆคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับภาวนาขอให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้ง3ท่านกลับมาหายโดยไวนะครับ
ค่ะ ค่ะ